สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เค Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาทำต่อจากครั้งที่แล้วที่มันบั๊กเอาบั๊กเอานะครับ ก็โคตรพลังมหาปลัยบั๊กครับ โอเค นี่ผมก็ลองปิด Wi-Fi มันก็หายแหลกไป อยู่นะครับ ก็หายแหลกอยู่ อยู่หน่อย อยู่หน่อย อยู่หน่อยนะฮะ หน่อยนึง แต่มันก็ยังแหลกอยู่ดี นะฮะ ก็ ทำตอนกลางคืนมันไม่ปลอดภัยครับ แต่เราก็จะทำเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อือหือ โอ้ยดิจิตอล อือหือ ยังอยู่ครับ อือหือ ข้าวก็เริ่มโตทีละนิดทีละนิด นะ เขาว่าแล้วก็ดูว่ามันอัดอยู่หรือ เปล่า อัดอยู่สินะ มาต่อกันเลย กันเลยกันเลย โอเค โอ้โอ้โอ้แหลกกุงเบย แป๊บนึง พอเถอะนะขอร้องพอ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 น้องเอ๋ยเห็นพอหรือเปล่า ปึ๊บ อย่าตกครับพี่อย่าตกอย่าอย่าอย่าโอเค เออไปกับไปจ้าฟาฮาเฟอาเฟอาเฟอาเฟ โอ้ย มา โอ้ เลยมาเลยมาเลย ลงมาโนน้ำตามันเลย โอเค thank you very much and have a you day ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วผมก็จะไม่ค่อยมีเวลาจะมาอัดแล้ว นะก็ นี่ก็ เดี๋ยวปอยเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผมก็จะ ต้องไปสอบ เข้าโรงเรียนแล้วครับ ก็ ขยันหน่อย ขยันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวชีวิตจะสุขสบายนะ ขยันตอนนี้ เรียบร้อยฮะ <coughs> จากนั้นก็ ปึ๊บ ผมจะอยู่เฉยไม่ได้ละ ไม่งั้นสอบไม่ได้ สอบเข้าไม่ได้แล้ว กรรมมเหกรรมกรรมเลย โอ๊ย โอเค เอาไอ้นั้นมาก่อนไม่รู้เรียกว่าอะไร ไปเอาโฮสมาก่อน โอ้ <coughs> อืมลืมไปพังแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บของก่อน เอาเอ้ย นี่ไม่ต้องเก็บ เก็บ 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 ลุมที่บ้านเท่าไหร่สิบละ เก็บ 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 โอเค อุ้ย โตทันใจจริงๆอือหือพี่แมงมุม ปึ๊บ เรียบร้อย เพิ่ม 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 โอเค ไม่มีอะไรทำ เผานี้ดีกว่า เอาไม้นี้เผาก่อน วันนี้นะครับก็จะไปสำรวจพื้นที่กันดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ้ย แป๊บนะ ไม่สำรวจพื้นที่ มาทำพื้นที่สำหรับไปดันเจียนกันดีกว่า ทำในบ้านนะฮะ <coughs> ตัวนี้เลย อันนี้เอานี้ไป แค่นี้เฮ้ย ทำฐานใต้ดินดีกว่า โอเค อุ้ย ทะลุโอเค ฐานใต้ดินฮะ นี่ เดี๋ยวก่อน อ้าว แตกครับพี่ อ่า ไม่กลัวครับ เต็มพิกัด เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเพิ่ม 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 เพิ่มเพิ่มเฮ้ยผมที่ไหนวะเนี่ย อะจึ๊บอะจึ๊บมองก่อน ไม่ดีตรงนี้ เปลี่ยนที่ เจิบเจิบ ตรงนี้ ไม่ดี เจิบเจิบโอเค เจิบเจิบ เจิบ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  เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เออ โอเคตรงนี้จำไว้จำไว้ ออกมาตรงนี้สินะก็ผึบไป โอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เออสวัสดีครับอุ้ยสวัสดี จำไว้จำไว้ตรงนี้คือแกะ โอเค เอาไว้ตรวจสอบ เลี้ยวอีก นี่คือ อุดไว้ ไม่แน่จะทำรางรถไฟในนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ